Good morning, our students. Let's meet Teacher Miao and Teacher Fa again. ค่ะ วันนี้มาพบกับครูเหมียวและครูฟ้านะคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะพานักเรียนมาเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว D นะคะ
เด็กตามมาดูเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะแนะนำตัวภาษาอังกฤษ พยัญชนะตัว D นะคะ อันนี้คือ D พิมพ์ใหญ่นะคะ และอันนี้คือ D พิมพ์เล็กนะคะ และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ด้วยนะคะมาดูวิธีการเขียนตัว D พิมพ์ใหญ่ก่อนค่ะ ลากลงมา จุดโค้งมาข้างหน้า อันนี้คือ D พิมพ์ใหญ่นะคะต่อไปตัว D พิมพ์เล็ก ครึ่งวงกลมเหมือนตัว C ลักษณะเหมือนตัว C นะคะ แล้วจากข้างบนลากลงมา ค่ะ อันนี้คือ D พิมพ์เล็กนะคะเรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ D dog สุนัขD O G dog สุนัขมาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ เริ่มแรกเขียนตัว D พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ โค้งมาข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ และ D พิมพ์เล็ก ลักษณะคล้ายตัว C นะคะ และจุดจากข้างบนลากลงมายาวๆเลยค่ะเรามาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ D duck เป็ดตัว D D พิมพ์ใหญ่นะคะตัว U ตัว C และตัว K นะคะD duck เป็ดนะคะเรามาดูคำศัพท์คำที่สามนะคะ เริ่มจากเขียนตัว D พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ ต่อไปตัว D พิมพ์เล็ก อันนี้ครูเขียนให้นำหน้าก่อนนะคะ ก่อนคำศัพท์นะคะคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ D deer กวางนะคะ D double E E สองตัวนะคะ และตัวสุดท้ายคือตัว R นะคะ ค่ะเด็กๆคุณครูมาทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้คือพยัญชนะตัว D พิมพ์ใหญ่นะคะ และอันนี้ตัว D พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาแนะนำคำศัพท์ด้วยนะคะ ตัว D พิมพ์ใหญ่ ตัว D พิมพ์เล็ก คำศัพท์คำแรกคือ D dog สุนัข มาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ ตัว D พิมพ์ใหญ่ ตัว D พิมพ์เล็ก D duck เป็ดนะคะคำศัพท์คำที่สองมาดูคำศัพท์คำที่สามนะคะ ตัว D พิมพ์ใหญ่ ตัว D พิมพ์เล็กคำศัพท์คือ D deer กวางนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ทั้งสามคำแล้วนะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้าก็มาพานักเรียนเขียนพยัญชนะตัวดีนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกเขียนฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้ครูเหมียวกับครูฟ้าจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย